ตั๊กแตนยงโยผูกโบทัดดอกจำปา <laughs> สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าอ้วนและนี่คือ quizizz อีกแล้วนะครับผมและนี่คือปริศนาฟ้าแลบครับผม มาดูกันว่า <laughs> มาดูกันว่าสมองผมจะเร็วแค่ไหนกันนะครับผมโอเค
Okay.
<laughs> เขาขำอะไรวะ โอเคเริ่มเลย ก็ให้มา ไว้พุทธเพชรพัฒน์ไว้พุทธเพชรเพชรไว้พุทธเพชรพลชื่อไหนถูกตะโกนว่าถูกต้องแล้วไว้พจน์เพชรสุพรรณ
ไวยพจน์เพชรพืชไวยพืช
ผมเล่นบ่อยผมเล่นบ่อยกับเพื่อน
ไวยพัฒน์เพชรพืชไวยพจน์เพชรสุพรรณ
เฮ้ยอะไรเนาะรูปอะไรขึ้นมา ตอนนี้ยมดับห้าแล้วมีแปดร้อยแปดสิบแต้ม อีคิวซังในน้อยเจ้าปัญญาที่ต้องว่าสกิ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  หนึ่ง มีหกคำ เย้ ทวนทัน จะสล็อตอะไรเนี่ยโอ้ ไม่เอาสล็อตมาผมก็ไม่ใช้ กุหลาบแดงต้องปลูกกุหลาบ แดง หมื่นดอกหมื่นดอก เขาถามอะไรวะเมื่อกี้ สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่น สิบหมื่นมันหนึ่งแสนใช่หรอ ง่ายง่ายง่ายเกิน มันคนสมัยก่อนเขาเรียกสิบหมื่นเนี่ยเป็นหนึ่งแสนนะ ผมเคยดูในหนังอะไรไม่รู้ มนต์รักสิบหมื่นอะไรอะ สองล้านบาทมีกี่ส่วนกี่ตัว มันเจ็ดหลักนี่ตัดไปอันนึงก็เหลือหกดิ เป็นไง คณิตคิดเร็วแรง เย้ขึ้นอันดับเจ็ดแล้วเพื่อน ก็มาดิตะกแตนยงโย ฟุตบอลตัดหืม ตะกแตนยงโยปลูกโบทัดดอกจำปา
ตั๊กแตนยงโย
<laughs> ไม่ต้องมาร้องเพลงด้วยเหรอวะ
โบทัดดอกจำปา
นะก็แก๊กมาละ เอาหูหมีมาใส่หูหมูหูหมูใส่หูหมีตอนนี้หมีเสียงหมู หูหมีไง
Nope.
เอ้า โอ้หูหมูมาใส่หูหมี เฮ้ยผมเออเหรอวะ เฮ้ยนับแปดแล้วนะเพื่อนแต่มีสี่พันเอง อ๋อทวงก็ตามผมนะนี่ไปพดจะพึดไปพดเพชรพัด เพชร ไปพดเพชรไหนถูกต้อง เพชรให้มีข้อถูก โอ้ก็ถามไปแล้วป้าใครจะไม่รู้เล่า ไม่รู้ก็โง่แล้ว เรียกพี่ อะไรของมันวะเรียกพี่เรียกอาอะไร อู้มั่วไปเลย มันถามอะไรผมยังอ่านไม่เข้าใจเลยเมื่อกี้นะ ถ้าเจมส์เรืองศักดิ์ร้องเพลงข้าวมันไก่ในช่วงกินเจ <laughs> ถามมาได้ไงอ่ะ อะไรอ่ะเนอะคุณผู้ชม แค่ร้องเพลงเปล่าไม่ได้ไปกินข้าวมันไก่ปะล่ะ เอาจบแล้วเหรอโอ้ไวเกินโยนดับที่สิบเอ็ดเลย มาทวงคำตอบแล้วเนี่ยมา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  หนึ่งดอก จับได้ขึ้นใจเลยผมไปตอบ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก อะไรก็ไม่รู้ จบเกมแล้ว ไม่ไม่ไม่โอเคครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยคลิปหน้าผมจะเล่นอะไรไปชมกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ